เอาก็แก้ฟองน้ำไปอันไปอันยอดแต่นี่เลย
อ๋อนี่จะซื้อตั้งเน็ตตั้งนั้นเลย
ซื้อทางเน็ตหมดอ่ะ
อุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยนะ
อืมมันจะได้ถูกกว่าบ้านเฮาบ้านเฮามันแพงแยกไปถามฟองน้ำแผ่นสามสิบบ้านเฮา
โอ้ฟองน้ำมาได้เนี่ยนะ
เออร้านนั้นน่ะเนี่ยร้านการเกษตรกาดหูมิงเนี่ย มันบอกว่าเนี่ยพี่สั่งมาขายมันไม่ได้ขาย
อืม
เราไม่ได้ขายแค่มันขายแป้งอยู่อีนะ
เออ
เอาไปสั่งอันนี้ถ้วยปลูกนี่เขาก็สั่งนี่ตกอันเจ็ดสิบห้าสตางค์นี่
อันนี้ก็ซื้อล้านสาวบาทเนาะถาดถาดใช่ไหม
สามบาท ห้าสิบบาท
ถาดสิบบาท
อืม แต่เขาจะเพาะใส่นี่เลยก็ได้
อันนี้เขาให้ระยะห่างจะนี่เลยอีก
สลัดนะ
ครับ
บ้านมันจนกัน
ก็นั่นเนาะมันพวงมันใหญ่แล้วก็
อืม แต่ขึ้นช่ายขึ้นช่ายนี่สิบแปดเก้า
ขึ้นช่าย อ๋อเขาก็กล้าเอาอีกเหรอ
อืมกล่องโฟมนึงเขาจะขายได้หกสิบบาท ช่วงนี้นะถ้าช่วงแปลงๆมันจะกิโลร้อยสี่สิบ
ครับ
ก็มาส่งลูกก็มาศึกษาก็จะ
ก็นั่นเนาะมันถาม
ไอ้น้องมาส่งน้ำกับมาถามมาถ่ายหูมันนะมาส่งน้ำ
น้ำส่งน้ำ
<laughs> กะตะวานี่ว่าจะบอกขายเสียเนี่ย
เออระยะห่างเนาะ
ช่างหนึ่งมาแอลแต่ว่า
กว่าจะเอาขึ้นมามาตัวเนี่ยมันใช้เวลาเหมือนก่อน
อันนี้นี่คือสิบห้าวันสลัดนี่สิบห้าวันอืม
ตรงนี้สิบห้าวันแล้วก็มาใส่นี่
แล้วนี่แหมเดือนหนึ่ง
อ๋อ
จะเป็นสี่สิบห้าวัน อันนี้คือ
รวม รวมหมดสี่สิบห้าวันโตใหญ่ตะอี
เออ ได้ขายเลย
ได้ขายเลย
แต่อันนี้คืออยู่ในถาดนั่นประมาณเดือน
เดือนแล้วก็เอามาใส่นี่
ไม่ เดือน
นี่ได้กี่เก้าก็
สิบแปด คุณ
สิบแปดเก้าแล้วมันจะแตกก่อเอาใจก็
โอ้มันก่อใหญ่นะ นี่พอ
อ๋อมันออกเป็นจุ๋มจ้ะนั่นจีก็
เนี่ยเนี่ยเออ เนี่ยเต้าสิ
บ่บ่ใช่มันมันจะออกเป็นจุ๋มจ้ะนั่นจีก็
อ่าอ่าเอาดึงฟองน้ำไปจุ่มจุ่มมาใส่อะ
อ๋อ
ไปลบ
กะตะอีก็จะมีอย่างเนาะขั้นตอนที่ยากเนาะ
บ่ยากอยู่ที่เฮาเพาะกับผสมปุ๋ย
อ๋อ
ถ้าเฮาเพาะได้ก็คือ
นี่เป็นปุ๋ยไอ้เคมีหล่ะปุ๋ยยังนะ
พอ นี่ผสมแล้วหมดแล้วล่ะกะ ปุ๋ยมันจะเป็นพวกถาดรองแบบนี้นะ
อืม ถาดรองถาดเสริมอย่างนี้นะ
เออ อันนี้ปุ๋ยบีนี่ปุ๋ยเอ เวลาเราผสมเราก็ใส่น้ำสองถังให้มันเต่ากันเนี่ย
อ๋อกี่ลิตรนะเยอะถ้าเกิดผสมหนักๆเนี่ย
ก็มันจะมีขนาดสามลิตรที่เราซื้อนะสามลิตรห้าลิตรสิบลิตร
คือเขาผสมไว้ขวดใหญ่ๆเลยเองใช่ก็
ก็ถ้าสมมติเราซื้อปุ๋ยมา จำนวนว่าห้าลิตรอีนะเราก็ใส่น้ำถังหนึ่งห้าลิตรแหมถังหนึ่งก็ห้าลิตร
อ๋ออ๋อ
ผสมแล้วเราก็เอาใส่ขวดไว้อีนะ
เออใส่ขวดไว้เลยเป็นการผสมมัน
อืม อ่า อ่า ผสมได้ก็ใส่ขวดไว้เลย
ไม่แค่ปุ๋ย A ปุ๋ย B อะนะ
อ่า ในคนนั้นซื้อของเขาในขวดละร้อยนี่
ฟัง ฟัง YouTube มันเถอะนะ
พอ YouTube การเพาะนี่แหมบางคนเขาเพาะใส่ทิชชู่ แล้วก็เอาน้ำผงทิชชู่แล้วเอาเม็ดผักบงแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นใส่หรือว่าใส่ตีมืดไว้แต่ยายเนี่ยมันมันงอกมาเต่ากัน ยายก็เลยใส่ในฟองน้ำเลย
อืม อันนี้เป็นเม็ดใช่ก็
เป็นเม็ดเป็นเม็ดก็คือเขา
เม็ดนี่เขาสั่งมาจากไหน
เน็ตเหมือนกัน
อ๋อที่เขาซื้อแถวเมล็ดพันธุ์นี่บ่บ่บ่แม่นเนาะ
ได้ ได้ไปซองนั่นนะ
เออเป็นซอง
ได้แต่มันแป้งอ่ะ
อ๋อแต่นี่มันถูกใช่ก็ อันนี้ต่อเม็ดเดียวไอ้นี่เป็นเป็นนี่แยะ
ในจุ่มหนึ่ง
เออจุ่มหนึ่งเม็ดเดียว
ขึ้นช่ายใส่หนักนะ
เอ
เออเทใส่แล้ว
อ๋อเทใส่เป็นหลายเม็ดเลย
เป็นจุ่มไปจุ่ม
แต่นี่แต่นี่เป็นเม็ดเดียวเม็ดเดียวหมด
เม็ดเดียวอ่ะ
อ๋อ นี่ก็ขึ้นชายนี่ก็ขึ้นชายอยู่ก็
อ่า
เออมันออกหม้อจะเนาะงามอยู่เนาะ เดือนหนึ่งละแยะเราไปง่ายไป
อ่ะ น่าจะไปเดือน
ใน YouTube มันบอกหมดเนาะ
แต่มันเหมือนเหมือนกันบางทีมันก็ว่ายังอีเนี่ยแต่เขาก็ศึกษาเอาว่าอันใดดีเนี่ย
อ๋อ
นี่แน่นอนสุดมันอยู่
ครับ
แต่ยายมาอย่างอีนี่ก็คือว่า
<laughs> YouTube อยู่นะ
ยายพอ YouTube เขาเพาะในฟองน้ำยายก็บอกลองยอดพอดูอีเนี่ยแต่เขาพอไอ้กินฟาร์มลพบุรีมันก็ยอดจะเอี้ย
อ๋อ ครับ
อ่า
ยายมาตัดตัดเอาใจก่อน
มันตัดทั้งหมดอ่ะ
ตัดให้หมด
เออเดี๋ยวจะดู
ไอ้หูหูที่เฮาหยอดนี่ดูเฮาก็
มันก็มันก็จ้อมาเฮ้อ
จอมเฮือเรียบร้อยหมดละ
หลังตรงนี้จ้ะ
ครับเดี๋ยวไปศึกษาจากหน้านี่กัน
เวลาเขาใส่จะอี้เขาก็จะดึงขอบอันนี้ออกนี่
อืม
เพราะอันมันใหญ่ดึงขอบออกแต่นี่มันก็มีมีหูของมันนี่
ครับ
อ่า
อ๋อมีหูตรงกลางเลย
อ่า มีสองด้านเลยนะด้านใดก็ได้นี่
เออ อ๋อ
อ่าเวลาเขาอยากปลูกเขาก็ดึงนี่นี่
แล้วน้ำเวลาใส่ในใส่นักกันนี่มันก็ดึงดูดหมดเนาะ
น้ำ น้ำนี่เขาใส่ตอนแรกเขาต้องกดฟองน้ำให้มันจุ่มน้ำเลยนะบ่ให้มันเป็นขาวๆเลยนะ
เออ ครับครับ
ถ้ามันขาวหน้านี่มันจะบ่งอก แล้วที่ทุกวันเขาต้องเอาสเปรย์ฟอกกี้นะฉีดตรงหน้ามันบ่ให้
อืม
บ่ให้หน้าฟองน้ำมันแห้ง
ครับครับ
บ่อันเม็ดมันบ่งอก
เนี่ยทุกวันเลย
อ่าแล้วให้กับมันเปิดพอน้ำตะหลุม
อ๋อ
ถ้าน้ำตะหลุมแห้งเขาก็ต้องเติมมัน
อืมเอาน้ำที่ผสมปุ๋ยนี่นะ
บ่น้ำบ่ได้ก่อนจะอี้นะ
น้ำมาได้นี่
น้ำบ่ได้ก่อน
ปุ๋ยเขาใส่กี่รอบนี่
ปุ๋ยขึ้นช่ายนี่จะใส่ในถาดน้อยนี่ก็คือ ถ้ามันเริ่มมีหากใหญ่หากมันยาวขึ้นมาก็ใส่สามซีซี
อ๋อ อืมอืม
เนาะใส่
รอบเดียว
ก็ทุกวันถ้าใดมันแห้งเขาก็ใส่แหมันได้มันแห้ง
อืม
จนกว่าเขาจะไปปลูกเดี๋ยวไปพออันปลูกหน้าพวกนี้
ครับ
อันปลูกหน้าที่ลงได้สามสี่วันเนี่ย
เขาก็พอน้ำอย่างเดียวอ่ะเนาะ
พอน้ำอย่างเดียวน่ะทีนี้อย่างเนี่ยเมื่อคืนก็ได้เปิดไฟนี่ เปลี่ยนกันอย่างคือ
น้องนึกว่าจะคุ้มตะข่ายให้มันบอกให้แมงมันเข้าอีกนะ
อันนี้เขากับมันเขานอนมัน
อ๋อ
อันนี้เนี่ยเขาว่าลำนี่ ทอดนี่ยังเหมือนแค่กินจ้ะนะ นี่เนี่ย
ไอ้ก็เก้าก็
สลัดทอด
สลัดคอด <laughs> จื่อแปลกๆเลย
เนี่ยนี่ได้สามสี่วันเนี่ย
อ๋อเออ
นี่เอามาจะอี้เลยนะ
อันนี้ตัดปลาควอดเอาแหละ
เออปลาขวดเนี่ยขืนช่ายมันได้แต่ถ้าสลัดเนี่ยเอาหากออกไม่ได้หากมันไงแต่เจ้านี่เมฆออกขึ้นตาย
อืมคอหัวมันแคบเนาะคอมันน้อย
คอมันน้อยเออ ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวรอบเนี่ยสลัดเดี๋ยวแบบใส่คอควันละใส่จะอี้เอาเนี่ยใส่ถ้วยปลูกเอา
อืม น้องมีสวนอยู่ข้างในเนี่ยเจ้านี่จันหม้อนี่
นี่นี่ ตก
แมลงนักกันนี่ แมลง
อันนี้มันจะมีพ่อง
เดี๋ยวน้องผมปืดก็ต้องปืดหนู เอาร้อยหน้ามาได้นี่
เออ
โฟมนี่ก็ซื้ออีก
ซื้อโฟมโฟมกับแผ่นเมื่อกี้บาทนะเขาซื้อ
ระยะห่างนี่คือ กำหนดได้ได้กี่หลุมก็
นี่เนี่ยที่แปดหลุมหมดนี่
สิบแปดหลุม เขาก็
แล้วก็สี่สามสี่สามสี่นะ
อ่าอ่า อ๋อ
อ่า อันนี้นี่นับน้อยนี่ นี่เจาะอันแรก
ถ้าหญ้าเป็นระเบียบมันก็งามหน่อยเนาะ
อืมอันนั้นไงเขาว่าโอ้น้องเฟรมว่ามันบ่เหี่ยวก็แม่นะแต่ว่าวันค่ำมันก็ตั้งจ้ะเนี่ย
อืม
เขาไม่ชอบแดด
ตอนช่วงที่เราเอาเอาจากปุ้นมาใส่เพเราเราใส่ปุ๋ยเลยก็แยะ
ใส่เด็กอะ
ปุ๋ยแล้วนะ
ผสมน้ำปุ๋ยเลยหกซีซี
อ๋อ
แต่ต้องหยะแมลงนะเพาะเมล็ดก็ต้องเพาะแมลงนะ
อืมอืมอืม
เพาะแมลงคือว่าได้วันนี้หนึ่งคืนสมมุติเราเพาะแมลงเนี่ย ก็ได้หนึ่งคืน ตกแหมวันก็ได้แหมคืนแหมวันเอาออกแดดเลย
อืม อืม
ถ้าเอาออกจ้าเนี่ยต้นมันยืดพอต้นมันยืดประมาณเซนปลายนี่เก้ามันจะบ่ใหญ่
ครับ
อันนี้เนี่ยพอมันเป็นเหมือนถั่วงอกขาวๆขึ้นมาเนี่ยนะเอาไปสเปรย์หน้ามาเจ้าพอๆด้วยนะถ้ามันเป็นถั่วงอกขาวๆเอาไว้ในแดดจีอะแดดลำไรนี่
อันนี้เราพรมน้ำก่อนนี่
นี่บ่ได้ผม
บ่ บ่พรมเนาะ
อืม
ปล่อยให้มันออกจั่งนี้เลย
อืมปล่อยมันเลยนี่ได้สามสี่วันแล้วตอนแรกก็ว่าน้องเฟรมมันน้อยล่ำไปก้าแม่ว่าตอนนั้นแต่ปลูกไปจีอี้นี่
อืม
น้องเฟรมบอกเนี่ยแม่เดี๋ยวมันใหญ่ล่ำมันต้นมันมันแผลออกอีกนะ
ครับ
อืมต้นมันสูง
บ้านตัวห้องมีคนยากคนเดียวนี่กันล่ะ
คนเดียวเนี่ย
<laughs> ศึกษาเอาเนาะโอ้
แล้วพอ YouTube เขาเออลองหาพอดูเนี่ยตอนแรกลูกก็จะหันตัว แม่มันใหญ่ไปนะแต่
แล้วแม่มันใหญ่
เปื่อนมันเนี่ยอยู่ที่ อะไรอย่างก็พูดไง
ครับ
เพชรบูรณ์
อืม น่าจะเน้นนะครับ
เปื่อนมันเนี่ยเป็นนั้นเลยนะเป็นสิบไร่เลยนะ
อันนั้นสลัดแหละ
นั่นก็สลัดนั่นเป็นสลัดหอก
โอ้ถ้าเขาเนี่ยเป็นโดมนี่จะเหมาะนี่เนาะ
เขาไปกำลังจะสร้างแพลนเขาไปกลางหมดเลยแพลน เต็มหน้านี่ก่อนแล้วเปิ้นจะมีโครงการเนี่ยหน้าเปิ้นเยอะว่าฟังไปแต่เปิ้นมันไกล ที่ว่างสองไร่น่ะนะ
อ๋อตีกว้างเนาะ
เออมันไกล
แปลงบ้านเนี่ยเป็นซิปนะ
แต่ยายเอากอกอลงปืนก็ได้นะ
ครับ
เอาบล็อกบล็อกกอสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาผ้าผ้ายางใส่
อ๋อ น้องว่าหนอนหนอนไอ้ไอ้นั่นแน่
ใกล้ดินนะเนาะ
ไอ้หยังก็หอยแน่ปะโถหอยนักขนาดเลย
ที่อันนี้บอกกินเนาะตอนนี้
ถ้าไว้ใกล้ดินเนี่ยนะหอยขึ้นมาละเยะเนี่ยไว้สูงๆอย่างนี้ดีละ
แต่เนี่ยอย่าสั่งโฟมเขาเนี่ยถ้าได้กองสาวบาทเนี่ยนะ ก็อย่าสั่งอ่ะ
โฟมเจ้านี่เขาก็ตัดมาให้เจ้านี่เลยครับ
บออย่ามาเจาะคนเดียว
อ๋อซื้อโฟมเป็นแฟนมาแหละ
ผมเหมือนแผ่น
แฟนมาเขาก็
หกสิบคูณร้อยสาว
หกสิบคูณร้อยสาม
อ่า แผ่นหนึ่งเขาก็มาเจาะได้สามอัน
อืม
ได้สามอันแล้วมันเหลือข้างเหลือข้างเป็นอันยาว
อันนี้ต้องเป็นกระบะเจ้านี่ก็
น่ะ
ความลึกจี้ก็
ส่วนมากเขาก็ใจจะอี้
ประมาณนี้เลย
แต่ถ้าใจเป็นกองโฟมจะอันก็เหมาะนะน้ำมันเย็นดี
อ๋อโฟมเจ้านั่นนะครับ
อืม นั่นต้องไปซื้อที่เขาขายอาหารทะเลนะ
อ๋อแม่นอะ มาตัดเอาหน่อยนะ
เออเจาะฝามัน ตัดฝาตัดขอบฝาออกเห็นแล้วก็เจาะอันเนาะบ่ได้ซื้อโฟมจะอี้ใส่นะ
ต้องว่าดูแลบ่ยากนี่
ก็บ่ยากไง
บ่เหมือนที่เขาจะเปลืองน้ำนี่
เขาหยาในดินเขาหยาดินนี่บางวันบางวันเขาลืมรดน้ำมันก็จะเหี่ยวแน่
เออมันมันเปลืองน้ำนี่นี่บ่เปลืองเลยนี่สบายมากเลย
เติมน้ำได้
สลัดมันก็ได้ขายนะเนาะ
ขายไปแล้วเจ้าขายไปตะว้าขาย
เก้าแต่ก็
ตะว้าเขามาแอลเนี่ยเขาซื้อไปหกเก้าเก้าสิบบาท
ดู
แต่เจ้าเนี่ยเอาไปสิบเก้าไปกาดนะหมดละ เขาก็ถามหาขึ้นชายนี่ขึ้นชายกันยันนั่นจองอ่ะหลังบ้านนั่นเหลือน้อยเดียว บ้านสีชมพูนี่นะมันผูกมันจะเอาแหม
เนี่ยมันมีการขายมันกินทุกวันจ้ะ
มันจะมีไผเนี่ยจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหู้เขาหันคนที่เห็นจะฮักสุขภาพเนี่ยเขาถามหาอยู่เนี่ย
อ่า
เนาะ
อืม
มาเดี๋ยวนี้เขาฮักสู้หักกันนักนะ
คอดคอดเนี่ยเขาว่าล้ำก็กินกับเนื้อย่างโครงย่าง
ไปขายผมสักน้อยเดี๋ยวไป เดี๋ยว
ขายยัง
ขายพักเนี่ย
เอาที่เย่เอาใส่น้ำบ่ได้เนี่ย
ครับ
เอาออกจาก
เอาไปให้เมียพอโอ้โหมันอย่างไม่งามจริง
<laughs>
เออมันกักมันโดนคำด้วยนะง่ายง่าย
<laughs>
จ้ะ
บอกมันเนี่ยมันม่วนอ่ะเนาะ
ก็วันนั้นเธอแกเนี่ยเล็กเนี่ยเนี่ยออกเล็กพิษอันหนึ่งไง
ปั๊บแบบแบบแจมก็เลยฮิตเลย
อันปูนถูกอันนี้พิษในบางน้อยๆนี่ เอานั่นก็เอาสีเขียวก็
เนี่ยเปิ้งใจเงาละครับครับเอา ไปจิ้มอ่ะ
พี่ใหญ่ว่าจะน้อยสนใจเออจะน้อยต้องสนใจหมดเลยนะ
โอ้โห
มันเป็นหื่นว่านั่นแหละ
เนี่ย
อ๋อ พักมันงามเลยเนาะพัก
ใบมันงาม
นี่ก็สั่งตั้งเน็ตหมดเลยเหรอเนี่ยพักนี่
เม็ดผักเนี่ยซื้อบ้านเฮาคนก็ได้
นี่นี่พักก็หัว
อันนี้บัตเตอร์เฮด
บัตเตอร์เฮด
อ่า กินกับ อ่าเมี่ยงปลาเผากินก็ยังได้หมดอ่ะ
อ๋อบัตเตอร์เฮด
มันโหลด อืม วันนั้นอีน้องนั่นบ้านขมีมาขายผ้าอยู่นั่นน่ะมันซื้อกิโลหนึ่ง อีน้องเอาไปยังน้องเอาไปเนี่ยเขาเก็บปลาหม้อขายเฮ้อเขากลับกะกลับได้หมดอะยายอีนะ
เอ๊ะ
เออ
มันแสดงว่าเขาเคยกินแล้วนะ
เขาก็กิน เขาก็รู้ว่าเก็บ
มาหาหลังให้ต่อเลย
เป็นบ่อนั่นนะไม่พอ
บ่อยนะเบ้
บ่อยาปลูกบ่อดินหลุมมัน
เนี่ยเขาพักสลัดนี่มันน้อยเหรอ
เจ้าสองเก้านะเก้า
ครับ เก้าสองเก้าก็ได้ครับเอาไป
อะไรพี่จะเลี้ยงมันดานะจ้ะ อืม
งูเงี้ยวเขี้ยวขอนบอลนี่เปิดได้ครับเป้
โดนกับจัดหมดแหละ
ฮะแล้วก็จำ
มันโมขยะมากินหลายตัวแล้ว ไปสเล็กนะ
นี่พักอย่าง
โอ้โหพี่เชื่อเนี่ย
บัตเตอร์เกต อันดูเรียกกบล่ะ
ก็จะเรียกมึงดาสั่งมึงดาเขา
อ๋อ
เขายืมใส่บ่อป่าเจ้าบ่อพักก่อน
โอ้นั่นดู เอาอย่ามาเต้นอยู่ฮัน
นั่นป่า
อ๋อ
ดู
เนื้ออาหารล่ะ
อาหารของเขาบุ้งของ
อันนี้ขายก็เนี่ย
อะไรอย่าง
ขายก็
อะไรอย่างละ
ก็เนี่ยพักใบเตยนะ
จะจ้าครับลกไปเข้าก็ปูกับพระพระ
บอกขายข้างนอกไป น้องเอาสี่สิบบาทไปน้องไปใส่ข้าว เปรียวเอาไปขายก็
ขายกะ
เอาข้างนอกสี่สิบบาทไป
ใช่จ้ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะคุดเอาโอ้
บอบอบอน้องจะซื้อเนี่ย
อันนั้นไง กล้วยหอมผ้ายางไง
บอเตี่ยบอเตี่ย
อืม เนี่ยฉันรักแล้วคงที่น่าเตะอย่างนี้ก็
อ่างนะ
ยายใบเตยขายก็
เอาไปยัง
น้องไปใส่ข้าว
นึ่งข้าวขายอีก
ถ้าน้องเอาเอาตลอดน้องเอาสี่สิบบาทไป เทพพอนะ
ใบเตยนี่ยายปลูกใส่มะลิ
อ๋อ
แล้วมะลิมันบอกออกเจสองนี่ ขายกิโลตรงนี้เข้า
กิโลสามสามสิบเยะ
ไปพูดจ้ะ
เอาถูกก็เปิดนั่นนะ
โอ้ยจะได้ขายเลยไป ขายของกับมันอยู่ที่ เอาเข้ามากับว่าโอ้ก็หอมห้ายาง มันกันใหญ่นะโป้ลูกหลานกินกัน
กล้วยหอมมันพันธุ์ใหญ่กว่านะ
ที่เอาใหญ่คนนี้มันก็จะไม่ใช่
เอ๊ะ
ไปเอา
มองจ้างมึงกะ
เฮ้
ฮะ
ไปเอาแกนซุกไหนให้มาจิ้มปะ
โอ้โหลูกค้านี่บริการดี
แต่ว่าอย่างนึงแต่ว่าอย่างนึงก็มาเอี้ยเขาเฮือไปเฮือจิ้มบ่ยอมจิ้ม อันเอาเอาไปซุกบ้านผมก็ได้ย่ายน่ะเอาเอาไปหวี
เดี๋ยว ไปสู้กันบ้านผมกันได้ อันนั้นเย่น้ำแดงๆน้ำอีกนะ
นั่นนะมันปุ๋ยยายผสม
อ๋อ
ผสมได้สีบางเอี้ยเวลาเขาจะใส่นี่นะบ่ได้เอาเข้มล่ำนะ
นี่แต่ก่อนเป็นน้าเก่าเหรอไม่ใช่ก้า
เป็นนะ
อ๋อหันคะน้าเขานะ
มันไม่ได้ผล เข้ามันเต่า
ตำมันนี่นะครับ
น้ำล่ำ พี่เทพก็นอนกึดนอนไปนอนมาเอากล้วยไปปลูกนี่
ถ้าใหญ่คนนี้ไปซื้อรุ่นดาวคัน
บอใหญ่กว่านี้ก็มีนะ เก้านี่นี่บอกสลัดมาเอาสลัดกับไป